ครับวันนี้ ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วครับพี่โน่เมื่อเช้าพาพี่โน่ไปเที่ยว กองหมาไปดู
ครับ
เรื่องการดูแลม้า
ใช่ใช่วันนี้ผมเป็นเด็กเรียนมาวัน
ครับ <laughs> สนุกไหมครับเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศดีนะ
สนุกนะผมว่าแบบโอเคมันร้อนน่ะแต่ว่า เราก็ไปตั้งแต่เช้า
ครับ
แล้วก็ได้อยู่กับม้าเยอะด้วย
ครับ
ไม่ได้แค่เรียน เพื่อขี่ม้าอย่างเดียวแต่ว่าได้อยู่แบบ
ครับ
ว่าเอ้ยจูงม้ามันเป็นยังไงดูแลม้าเป็นยังไงแล้วก็เวลาที่พี่โอ๊ตกับครูแอน
ครับ ครับ
ทำงานเขาทำงานกันยังไง
ครับ
ผมอยากเก็บแบบ เก็บชั่วโมงให้ได้มากที่สุด
ครับ โอ้ยถือว่าสุดยอดครับพี่โน่
เดี๋ยวเราคงได้เจออีกสัก2 อาทิตย์ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่โน่ยังไงเดี๋ยว เจอกันแน่นอนคิดถึงเสมอครับสู้ๆครับพี่
ครับสู้ๆครับโอ๊ตแล้วก็ฝากทักทายแฟนๆของโอ๊ตแล้วก็ครูแอนด้วยครับ
ครับ